สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับรายการบุรินทร์ ยินดีเพลินนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมีอะไรมาแนะนำนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆนั่นก็คือเกมที่เพื่อนๆเห็นกับตานะครับนั่นก็คือเกม World of Tanks นะครับเพื่อนๆผลิตโดยค่ายเกมดัง War Gaming นะครับเพื่อนๆนี่เลยในชื่อค่ายเกมเขานะครับ War Gaming ผลิตโดยค่ายเกมดัง War Gaming ที่มีรถถังให้เลือกเล่นมากกว่า 550 คัน ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีสหภาพโซเวียต สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น จีน โปแลนด์ อิตาลี ฝรั่งเศส อังกฤษ หรือสหราชอาณาจักร สวีเดน และเช็กเยียนะครับเพื่อนๆ โหลดฟรีไม่เสียตังค์นะครับผม ยกเว้นคุณเติมนะครับผม เล่นได้ทั้งบน PC และ iOS หรือ Android นะครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ เกม World of Tanks โหลดเลยเล่นฟรีไม่เสียตังค์
ฟินเวอร์
สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆ เราจะมาวาดรถถัง World Tank รถถังสัญชาติเยอรมันนะครับเพื่อนๆ ไปดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะวาดรถถังอะไร ไป ดูกันเลย
W moim ogrodecku rośnie lelia. W moim ogrodecku rośnie rozecka. Napój mi
เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ก็คือ รถถัง World of Tanks สัญชาติเยอรมันนะครับเพื่อนๆ
สุดยอด
ซึ่งอันนี้นะครับเพื่อนๆ อยู่ในระดับ tier 10 ของใน World of Tanks ทั้งในคอมและใน โทรศัพท์นะครับเพื่อนๆ ซึ่งคันนี้นะครับผม ตอนผลิตในสงครามโลกครั้งที่2ใน World War II นะครับผมไม่ต้องสงสัยมันคือสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งธงเยอรมันนะครับผมในเกมนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือธงเยอรมันในปัจจุบันนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้ารถคันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถสร้างความเสียหายได้อยู่ที่ 460 เลยนะครับเพื่อนๆคือยิงนัดเดียวมีโอกาสแตกนะครับเพื่อนๆส่วนอัตราการ reload เนี่ยอยู่ที่ 4.8 นัดต่อนาทีนะครับ ส่วนการเจาะเกราะอยู่ที่ 248 มิลลิเมตรนะครับรถถังคันไหนเกราะต่ำกว่า 248 มิลลิเมตรจะเจาะเกราะเข้านะครับ เกราะนะครับของเจ้ารถถังเมาส์นะครับผมอยู่ที่ 218.5 มิลลิเมตรนะครับความเร็วของเจ้าคันนี้อยู่ที่ 22 กิโลเมตรต่อชั่วโมงการหมุน อยู่ที่ 19.8 องศาก็คือ ตรงหัวตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงหัวตรงนี้สามารถหมุนได้ แค่ 19.82 องศานะครับเพื่อนๆซึ่งคันนี้นะครับผมเป็นรถถังหนักนะครับมันเลยขับช้านะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือรถถังเมาส์นะครับเพื่อนๆสัญชาติเยอรมนีของสงครามโลกครั้งที่2นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับทางรายการบุรินทร์ยินดีเพลินก็ขอฝากตัวลากันนะครับเพื่อนๆก่อนจากลากันเหมือนเดิมนะครับผมฝาก subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผมนะครับหรือว่าสับตะไคร้ไลค์เก้าอี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆตรงนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ